ขนานกันไปนั่นก็คือการรับสมัครเลือกตั้งนายกเมืองพัทยานะคะ โดยวันนี้ก็เป็นวันแรกเหมือนกันกับการรับสมัครเลือกตั้งนายกเมืองพัทยารวมไปถึงสมาชิกสภาเมืองพัทยาด้วยสำนักข่าวไทยยังคงเกาะติดการรับสมัครอยู่ที่นั่น ซึ่งก็คึกคักไม่แพ้กับในกรุงเทพ ติดตามกับคุณปริวัติบุพศิริมีรายงานสดเข้ามาจากศาลาว่าการเมืองพัทยาค่ะ เชิญค่ะ
จับสลากเลือกตั้งนายกเมืองพัทยาเสร็จสิ้นไปเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับผู้สมัครทุกคนต่างพอใจกับเบอร์ที่ตัวเองได้ในขณะเดียวกันนะครับภาพรวมตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าจนถึงณขณะนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับ บรรยากาศการรับสมัครเลือกตั้งนายกเมืองพัทยาและสมาชิกสภาเมืองพัทยาวันแรกเป็นไปอย่างคึกคักผู้สมัครทุกคนพกความมั่นใจมาเต็มร้อยเมื่อเดินทางมาถึงต่างเข้ากราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์บริเวณด้านหน้าศาลาว่าการเมืองพัทยาเพื่อเอาฤกษ์เอาชัยนะครับโดยนายศักดิ์ชัยแตงฮ้ออดีตนายอำเภอบางละมุงเดินทางมาถึงคนแรกมาถึงตั้งแต่เวลา 6 โมงเช้าจากนั้น 7 นาฬิกานายปรเมศงามพิเชษทีมเรารักพัทยาตัวแทนบ้านใหญ่คุณปลื้มเต็งหนึ่งในนายกครั้งนี้นะครับเดินทางมาถึงก่อนจะพบกับนายศักดิ์ชัยทั้งคู่จับมือและสวมกอดทักทายกันครับ 7:15 น.นายสินชัยวัฒนศาสตร์สาธรผู้สมัครจากทีมพัทยาร่วมใจเดินเคียงคู่มาพร้อมพี่ชายนายนิรันดร์วัฒนศาสตร์สาธร อดีตนายกเมืองพัทยาที่พาน้องชายมาสมัครหวังชิงเก้าอี้นายกในครั้งนี้และผู้สมัครคนสุดท้ายที่เดินทางมาถึงที่นี่นะครับคือนายกิติศักดิ์นินวัฒนโทชัยจากก้าวหน้าเดินทางมาถึงในเวลา 7:40 น.วันนี้เดินเคียงคู่มาพร้อมกับนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจที่พามาสมัครด้วยตนเองครับ จากนั้นเริ่มจับสลากเบอร์ซึ่งผลการจับสลากปรากฏว่านายปรเมศงามพิเชษทีมเรารักพัทยาจับได้เบอร์ 1นายศักดิ์ชัยแตงฮอผู้สมัครอิสระจับได้เบอร์ 2นายกิติศักดิ์นินวัฒนโทชัยทีมก้าวหน้าจับได้เบอร์ 3และนายสินชัยวัฒนศาสตร์สาธรทีมพัทยาร่วมใจจับได้เบอร์ 4นายศักดิ์ชัยแตงฮอระบุนะครับว่ารอคอยวันนี้มานานมั่นใจเกินร้อยนะครับว่าจะคว้าใจชาวเมืองพัทยาได้เพราะมากประสบการณ์จากการที่เคยเป็นนายอำเภอบางละมุงพัฒนาเมืองพัทยามาโดยตลอดหลังจากนี้จะขอพัฒนาเมืองพัทยาให้ยั่งยืนต่อไปไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันครับ
ผมก็มีความตั้งใจว่า พี่น้องประชาชนเนี่ย นะตกอยู่ในสภาพที่ถูก อยู่กับสภาพแบบนี้มาอย่างยาวนานนะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรก ที่พี่น้องประชาชนเนี่ยจะได้มีโอกาสเลือกตั้งนายกเมืองพัทยาและสมาชิกเมืองพัทยานะครับมันเป็นโอกาสที่ดีที่สุดที่พี่น้องจะได้ปลดปล่อย พันธนาการนะที่อยู่ที่ทำมาอยู่เดิมๆแบบซ้ำๆไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนี่ยวันแล้ววันเล่าสภาพก็ไม่มีอะไรต่างครั้งนี้เป็นโอกาสที่พี่น้องประชาชนจะได้มีโอกาสเปลี่ยนแปลงแล้ว
ขณะที่นายปรเมศ งามพิเชษฐ์ทีมเรารักพัทยาตัวแทนจากบ้านใหญ่คุณปลื้มตัวเต็งศึกนายกเมืองพัทยาในครั้งนี้ระบุนะครับว่าพร้อมแล้วที่จะพัฒนาเมืองพัทยาพร้อมจะยกระดับคุณภาพชีวิตของชาวเมืองพัทยาให้ดีขึ้นไม่มีความกังวลครับมั่นใจจะชนะใจพี่น้องชาวพัทยาแน่นอนหลังจากนี้พร้อมลงพื้นที่หาเสียงโดยวันนี้จะเริ่มรถแห่รอบเมืองก่อนครับ
เพียงแต่ว่าวันนี้ได้เบอร์หนึ่งก็ถือว่าเป็นฤกษ์ที่ดีที่ทำให้คนจำง่ายนะครับ ก็คิดว่า จะเบอร์ไหนยังไงเราก็ทำงานให้เต็มที่แล้ว ก็จะ ให้พี่น้องประชาชนรับทราบถึงนโยบายของเราว่าจะทำยังไงให้เมืองพัทยาเนี่ยเป็น Better พัทยาต่อยอดต่อเนื่องเพื่อเมืองพัทยาที่ดีขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยการที่ได้เบอร์หนึ่งมาเนี่ยก็จะเป็นเบอร์ที่ให้ประชาชนเนี่ยได้ เห็น ง่ายๆจำง่ายๆนะครับก็คิดว่า ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนสำคัญที่จะนำเสนอนโยบายออกไป แล้วก็ให้ทุกคนได้จดจำได้ง่ายขึ้นนะครับจากการที่ได้เบอร์หนึ่ง
การหาเสียงยังไงต่อครับท่าน
ก็หลังจากนี้นะครับเดี๋ยวรอสมาชิกนะครับว่าได้เบอร์ไหนบ้างเราว่าในเบื้องต้นเราก็จะมีการ ประชาสัมพันธ์โดยการ นั่งบนรถแห่ไปทั่วเมืองก่อนนะครับแล้วก็จะกลับเข้าไปประชุมกันว่าเราจะวางแผนในการที่จะทำอย่างไรนะครับในการนำเสนอนโยบายแล้วก็ไม่ผิดกฎหมายเลือกตั้ง
ส่วนนายสินชัยวัฒนศาสตร์สาธรผู้สมัครจากทีมพัทยาร่วมใจที่ในวันนี้นะครับมีพี่ชายอย่างนายนิรันดร์วัฒนศาสตร์สาธรอดีตนายกเมืองพัทยาที่ควงแขนมาลงสมัครด้วยตัวเองนะครับระบุว่าวันนี้ได้เบอร์ 4 แต่ไม่กังวลนะครับเพราะว่าจะเบอร์ไหนก็พร้อมทำงานสิ่งแรกที่จะทำคือจะฟื้นฟูเศรษฐกิจและไม่กดดันในการแก้ไขปัญหานะครับมั่นใจจะเปลี่ยนแปลงเมืองพัทยาให้ดีขึ้นหลังจากนี้จะลงพื้นที่หาเสียงไม่มีเขตไหนต้องกังวลครับโดยจะเริ่มหาเสียงจากนาเกลือไล่มาถึงเมืองพัทยาครับ
ก็ เรื่องเบอร์เนี่ยก็ไม่ได้ตั้งว่าเราต้องได้เบอร์อะไรนะครับเพราะว่าเบอร์อะไรก็ได้หมดนะครับก็ถือว่า ก็มีความพร้อมที่เราเตรียมตัวมานานแล้วนะครับก็พร้อมที่จะ ลงไปพบปะพ่อแม่พี่น้องประชาชนแล้วครับ
หลังจากนี้เราจะลงพื้นที่หาเสียงในเขตไหนก่อนเริ่มต้นไหมครับหรือยัง
ก็วันนี้เนี่ยก็คงจะต้อง แห่ไปรอบเมืองนะครับซึ่งก็คงเริ่มต้นที่ นาเกลือนะครับซึ่งเป็น บ้านเกิดนะครับซึ่งเราก็จะไล่จากนาเกลือขึ้นไปแล้วก็มาที่เมืองพัทยานะครับก็คงเป็นรอบเมืองนะครับ
ทางฝั่งของนายกิติศักดิ์นินวัฒนโทชัยจากก้าวหน้าที่วันนี้มีนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเดินทางมาด้วยย้ำชัดนะครับว่าไม่กังวลกับการลงเลือกตั้งนายกในครั้งนี้นะครับพร้อมจะคว้าชัยเก้าอี้นายกเมืองพัทยาขอทวงคืนพัทยาให้กับทุกคนพร้อมเดินหน้าแก้ไขปัญหาปากท้องเศรษฐกิจการขุดเจาะและพร้อมที่จะลงพื้นที่หาเสียงทันทีครับ
คือนโยบายหลักของเราเนี่ยเราจะเน้นในเรื่องของปากท้องอยู่แล้วครับในเรื่องของสวัสดิการนะครับแล้วก็เรื่องของการฟื้นฟูเมืองเพื่อให้เมืองพัทยาเนี่ยกลับมารับนักท่องเที่ยวได้เพราะตอนนี้เมืองพัทยาสภาพทั้งถนนหนทางทั้งฟุตบาททุกอย่างมันยังไม่พร้อมรับนักท่องเที่ยวครับ
แต่เรามั่นใจนะว่าครั้งนี้เราแน่นอน
เรามั่นใจค่อนข้างมั่นใจเพราะเราเชื่อว่า 20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเห็นหลาย ๆ อย่างมาแล้วนะครับประชาชนที่เราได้ลงพื้นที่ไปเนี่ยหลาย ๆ ภาคส่วน ก็ได้มีการพูดคุยกันเขาอยากเปลี่ยนอยากจะลองเปลี่ยนดูบ้างนะครับเราก็เลย บอกว่าถ้างั้นเราขอโอกาสเข้ามาทำงาน4 ปีเข้ามาทำงานลองแสดงผลงานให้ดูครับ
ส่วนการสมัครสมาชิกสภาเมืองพัทยาในวันนี้นะครับก็เป็นไปอย่างคึกคักเช่นกันครับพัทยามีทั้งหมด4เขตวันนี้เขต1มีผู้สมัคร23คนเขต2 23คนเขต3 21คนและเขตที่4มีผู้สมัคร20คนนะครับนายสันทศิริอนันต์ไพบูลย์กรรมการการเลือกตั้งระบุนะครับว่าวันนี้ทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อยไม่มีข้อกังวลและยังไม่พบเรื่องร้องเรียนแต่อย่างใดนะครับเชื่อว่าการเลือกตั้งในครั้งนี้จะมีผู้มาใช้สิทธิ์มากถึง 80% ครับ คุณผู้ชมครับจะต้องจับตานะครับว่าการลงพื้นที่หาเสียงของแต่ละพรรคในเมืองพัทยาในครั้งนี้นะครับจะดุเดือดขนาดไหนเพราะว่าการเลือกตั้งครั้งล่าสุดนะครับมีขึ้นตั้งแต่มิถุนายนปี 55 และในวันที่ 22 พฤษภาคมนี้นะครับจะครบรอบ 10 ปีถือว่าเป็นนัดประวัติศาสตร์ครับเรามาลุ้นกันนะครับว่าจะมีใครที่จะล้มแชมป์อย่างตระกูลคุณปลื้มได้หรือไม่ครับ